ครับสวัสดีครับนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมกาไหนมาวัดภูพร้าวนะครับ อยู่อ่าตรงจังหวัดอุบลนะครับเด้อครับ นะฮะวัดภูพร้าวในคนก็มานะฮะอ่าเข้ามาอ่าสักการะบูชากันเต็มรถก็มีหม่องจอดนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมอ่า ครับนี่เป็นวัดภูพร้าวนะครับเด้อให้บัน ให้ท่านเบิ่งอ่าเพราะว่าเพิ่นสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ครับโอ้สวยงามครับสวยงามสวยงาม นะฮะบรรยากาศงามมากๆเลยครับ อ่านี้คือวัดภูพร้าวนะครับ วัดภูพร้าว อืม ครับโอ้มาคักมาเนี่ยแต่ครับวัดภูพร้าว นะครับ เป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับเด้อครับอ่านะฮะคุณแม่เพิ่นได้มาเฮ็ดบุญนำกันครับ เป็นอนุสงส์ผลบุญแท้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  เอ้ ครับ
มันจังเห็นน้ำ
ครับนี่แหละครับครับวัดภูพร้าวนะครับเด้อครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ อืมเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเห็น เบิดครับอืมทางใดก็ดี เออ เอาไหมเอาอยู่หันละเดี๋ยวเอาเอาเสร็จพอได้ภาคเนี่ยภาคเนี่ยภาคซอยเนี่ยภาคซอยเนี่ยเว้ย ครับนะครับครับมื้อนี้ผมได้มาวัดภูพร้าวนะครับเด้อมื้อนี้ครับอ่าฝากบอกกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้มาเฮ็ดบุญได้เห็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลย
ถ่ายรูปเนาะค่ะบัดนี้
ถ่ายรูปน้ำถ่ายรูปน้ำ
หนึ่งสองสาม
ภาคน้ำภาคน้ำนี่แม่เว้ย เอ้ยได้แต่เสียงผู้เดียวโอ้โห นะครับเด้อบัดนี้ครับอ่า วัดภูพร้าวนะครับวัดภูพร้าวสวยงามมากมากนะครับเด้อด้วยพระเดชพระคุณเพิ่นได้พามาว่าว่าคนที่เขามาสักการะบูชากราบไหว้ โอ้คัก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 ครับ อืม <coughs> บ่เคยเห็นก็ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีนะครับเด้อครับ เอา ครับด้วยอานิสงส์ผลบุญเฮาได้มา วัดภูพร้าวครับ คุณคุณครูบาอาจารย์นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ยสวยงามมากๆนะฮะ บรรยากาศสุดยอดเลย ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่สวยงามนะครับอันนั้นก็เป็นเคียน สีลิ้นนะครับด้อนครับผมนะเป็นเคียนที่ใหญ่ที่สุดนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศที่สดสวย ด้วยอานิสงส์ผลบุญนะครับ นี้เป็นวัดภูพร้าววัดภูพร้าวถ้ามีโอกาสเข้ามาได้พ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับสุขุสุขคนครับโอ้ยธรรมชาติครับ เป็นบุญเป็นบารมีอีหลีอีหลอเลย ครับ ขอบุญขอกุศลเด้อปู่เด้อ ครับนะครับ ผมก็จะได้ขอบุญขอกุศลจากปู่นะครับเด้อ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ครับนี่คือวัดภูพร้าวนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นภาพที่สวยมากนะครับ อ่าโดยอ่า เมื่อว่าคนที่เขามาเที่ยวในตรงนี้นะครับได้มาสักการะบูชาได้มากราบไหว้ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญผมก็ได้เก็บภาพสวยๆไปฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ เบิ่งดูครับพ่อแม่พี่น้องครับ ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้อคนที่ได้มาเที่ยวณสถานที่ตรงนี้ ครับ เป็นวัดที่สวยงาม นะครับ คนกำลังไหลเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องแต่มีโอกาสก็มาได้ครับเด้อ ครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล สถานที่ตรงนี้ก็คือแม่น้ำนะครับเด้อเป็นแม่น้ำครับ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับเด้อ ครับพ่อแม่พี่น้องตามผมมาแล้วครับเด้อ ครับ เป็นภาพที่สร้างได้สวยงามนี่ครับเป็นอนุรักษ์ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยพระเดชพระคุณด้วยคุณครูบาอาจารย์ ครับมื้อนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ ครับถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามาวัดภูภูพร้าวนะครับเด้อวัดภูพร้าว อยู่จังหวัดอุบลธานี นะครับ เพียรศิรินธรครับ เบิ่งบรรยากาศครับ คนที่ได้มากัน มาสั่งบุญสั่งกุศล โอ้ยคนมากหน้าหลายตา ด้วยเอาบุญเอากุศลมาแล้วครับเด้อครับ นี่เป็นภาพที่สวยงาม ครับเอาครับนะฮะตามผมมาแล้วครับเด้อครับ ตามผมมาเด้อพี่น้องเด้อตามผมมาครับผมสิพาไปเบิ่ง นะครับด้วยบรรยากาศที่สวยงาม ครับโดยคนหลั่งไหลเข้ามา สร้างน้ำทำบุญ ได้มาสักการะบูชาได้มากราบไหว้นะครับ โอ้ครับภูเขาครับเหลียวไปไสนี่โอ้โห ครับ ครับครับเป็นจังไดครับเป็นจังไดครับอู้มันคืองามแต่ครับบรรยากาศเป็นจังไดครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นจังไดครับมองเขาเรียกว่าจังไดครับคุณแม่ ซ่องเม็ดบ่ครับ ซ่องเม็กนะครับเนาะ ครับ อ่าฮะ ตรงนี้เป็นซ่องเม็กนะครับ ซ่องเม็กนี่ข้ามไปเป็นลาวบ่ครับ อ่า เลยซ่องเม็กนี่เป็นประเทศลาวเป็นบ่ครับ โอ้โหครับนะครับปากเซ่วตีครับ ครับนะครับอ่าอันนี้แม่น้ำหยังก็แม่แม่น้ำหยัง ดิ เออเออซ่องเม็กได้ครับเด้อเออฮะครับ นี่ครับครับผมก็อยู่บนอ่าเทิงวัดนะครับอ่าเป็นภูเขาสูงครับเป็นเหวเหลียวไปก็สิเห็นฝั่งลาวนะครับอ่าเหลียวไปก็สิเห็นซ่องเม็กนะครับ ครับเบิ่งดูครับบรรยากาศที่สวยงามมากครับ ครับด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมี ครับ มื้อนี้ผมมาเฮ็ดบุญทำบุญก็ขอส่งไปให้ญาติธรรมสุขุสุคน เอฟ ซี สุคนนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้สมหวังนำนะครับเด้อ หาภาพดีๆภาพสวยๆนะแต่พ่อแม่พี่น้องญาติธรรม นะครับสุขุสุคนนะครับอยากเข้ามาเที่ยวมาไหว้มาสักการะบูชาเห็นของเก่าแก่นะฮะเห็นสถานที่ที่สวยงามก็เชิญได้นะครับเด้อเชิญได้ ครับผมขอเชิญนะครับแวะเข้ามาเฮาก็ได้มา กราบไหว้นะครับ วัดภูพร้าว นะครับวัดภูพร้าว ติดซ่องเม็กแต่เลยไปกับเป็นเมืองลาวนะครับเด้อ ครับเป็นเมืองลาว นี่คือบรรยากาศ ช่วงเย็นๆครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเด้อครับ ครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวกันนะครับเด้อมากราบไหว้มาสร้างน้ำทำบุญ เป็นอนุสงส์ผลบุญ เป็นบุญเป็นกุศล ครับนี่ครับคือบรรยากาศครับ ครับจังใดก็ของก็ฝากนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องมีโอกาสแวะเข้ามานะครับเที่ยวได้นะครับเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อครับ ครับจังใดก็ขอกราบ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ